สะมะ ออนทัวร์ครับ สุดท้ายของวันที่สิงคโปร์วันนี้ ปิดท้ายที่นี่ครับ Garden by the Bay เจอต้นไม้ยักษ์ประมาณนี้ครับ ดูต้นไม้เลย Super Tree Super Tree ต้นไม้ใหญ่ทุกต้นนะ นี่นะ Super Tree ทั้งต้นไม้จริงนะ นี่แหละที่ไฮไลท์เขาอยู่ตรงเนี้ย Garden the Bay เนี่ย Starbucks and McDonald's Starbucks and McDonald's นี่ฮะ เราจะให้ดูวิวจากตรงนี้ครับ ข้างในเป็นสวนสาธารณะมีอะไรข้างในครับ เดี๋ยวเราจะชมแค่ต้นไม้นี่ฮะเราจะเข้าไปดูโชว์วันนี้มีโชว์ประมาณทุ่ม 45 นาที โอ้โห ดู สวนป่าสิงคโปร์เขาครับ เนี่ยฮะ tree เราถ่ายไงก็ได้ให้เห็น3อันนี้ครับ ว้าว เป็นต้นไม้ที่ถูกสร้างขึ้นครับ นะ มุมนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยครับ เขาบอกใครก็ได้เห็น3อัน <laughs> 3อันครับ60 ปีครับของสิงคโปร์ เปิดประเทศได้60 ปีแล้ว3อันครับนี่ครับ <laughs> ว้าวทุกคนนี่ครับ ครับ มีขายของด้วย gift shop มี gift shop gift shop
ต้นไม้
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโชว์ครับ โชว์ตรงขึ้นตรงบันไดนี่ครับ ใครต้องการเลือกซื้อสินค้าก็ gift shop นี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโชว์แล้วก็เดี๋ยวออกมาก็จะมาดู เดี๋ยวเขาตอนนี้ยังไม่มืดเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟ นะครับ ขึ้นบันไดนี้ไปดูโชว์ครับ ระหว่างทางเดินฮะ <laughs> นั่นก็ต้นไม้นะข้างหน้านะ
สามารถเอาดินมาใส่ได้เลยนะคะ
สิงคโปร์ก็ทำถึงครับ ดูเดี๋ยว ต้นไม้เขาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นกอเล็กๆนิดเดียวเอง นู่นครับ ต้นไม้นู้นก็มีอีกครับเยอะเลย
มีที่เดินขึ้นไปอีกอัน
Super Tree Grove มืดเลย
แต่ยุ่งไหลเนาะค่ะ
<laughs>
ยุงจะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้โห คนเพียบเลยครับ คนเพียบเลยครับ คนค่อนข้างเยอะเลยครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะมาดูโชว์อะไร แต่รู้ว่าคนเยอะมาก Super Tree กลางคืนก็จะสีสวยนะฮะ
ต้นไม้นี่แน่เลย มันเหมือนใบใส่ต้นไม้
เฮ้ย มีคนขึ้นไปข้างบนด้วยเนี่ย มาดูโชว์ครับ อยากรู้ว่าขึ้นไปตรงไหนวะนะ ประมาณ 1:45 ครับ ตอนนี้ประมาณ 1:27 เร็วกว่าชั่วโมงนึง เริ่มเป็นการ ขยับไฟแล้วครับ น่าจะเป็นการโชว์แสงสีของไฟมากกว่าครับ เดี๋ยวรอให้ได้เวลากันครับ ใกล้เริ่มแล้วครับ เริ่มเป็นการโชว์แล้วครับ ตอนนี้มืดแล้วจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย แต่ถ้าจะเห็นแต่ไฟ
มีจุดพลุไหมก็บอกไม่มีเนี่ยใช่ไหม
ไม่มี เปิดแล้วครับ โชว์แสดงไฟ แวบ
มีแต่ดาบ อยู่ใน
โอ้ใครอยู่มันจะพานนี่สบายเลยวะ
<laughs> มองเห็นชัดหน่อยใช่ไหม ไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะแป๊บแป๊บแป๊บ แน่
ไอ้มองไม่เห็น
มองเห็น เฮ้ย
เขาบังเราอ่ะ ตัวเบลอ ดีกว่าเดิมไหม
คนยังเยอะครับ แล้วเรามาปิดท้ายตรงนี้ครับ นะฮะ 40 ต้นไม้3ต้นนี้ครับ นะฮะ Garden the Bay ครับ นะครับ นี่ฮะต้นไม้3ต้นต้นนี้ครับ สิงคโปร์ครับแวะมาครับ